สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 20 มีนาคมกับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ พรีวิวนะครับลิเวอร์พูลบุกไปเยือนน็อตติงแฮมฟอเรสต์นะครับในศึก FA คัพมาดูความพร้อมกันรวมไปถึงเรื่องราวของตลาดซื้อขายนะครับชูอาเมนี่เนี่ยเหมือนถูกวางไว้เป็นตัว reboot ในแดนกลางนะครับขณะเดียวกันเนี่ยจ่อซิลเบนโด๊กในราคา 150k เดี๋ยวมาติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเน็บนะครับมีชนิดน้ำชนิดเม็ดเช่นเดียวกับยาธาตุตาจอมทองแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อนะครับตามร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพเช่นเดียวกับใครที่ต้องการดูบอลที่ประเทศอังกฤษนะครับทัวร์ดูบอลกับเรียลแฟนนะครับนัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกอังกฤษลิเวอร์พูลเจอกับวูฟแฮมป์ตัน8วัน5คืน 169,000 บาทสนใจไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แอดไลน์ของเรียลแฟนนะครับเห็นด้านล่างไหมด้านล่างขวานะครับแล้วเบอร์โทรก็ได้นะครับโทรไปสอบถามจับจองพื้นที่ได้เลยนะครับ มาดูกันที่ข่าวสารในวันนี้นะครับก่อนอื่นเรามาเริ่มต้นกันที่ พรีวิวนะครับลิเวอร์พูลเจอกับน็อตติงแฮมฟอเรสต์เตะในคืนนี้เวลา ตีหนึ่ง บ้านเรานะครับ ก็ความพร้อมเนี่ยฝั่งคู่แข่งก็มีตัวเจ็บอยู่3คนสตีฟคุกกัปบันแล้วก็โลนะครับส่วนฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยอย่างที่ทราบกันเทนอาร์โนบาดเจ็บนะครับ แล้วก็อีก2คนที่ต้องรอรุ้นเนี่ยคือเจมส์มิลเนอร์เนี่ยคล็อปบอกแล้วนะครับว่า สภาพความฟิตเนี่ยต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าหายป่วยแล้วแต่ซิมิการ์เนี่ยคล็อปไม่ได้พูดถึงดังนั้น ผมสรุปแบบนี้แล้วกันว่าทั้งซิมิการ์และมิลเนอร์เนี่ยก็ยังไม่ชัวร์นะ ยังไม่ถึงขั้นว่า 100% นะแต่ว่าก็อาจจะมีลุ้นเล็กๆแล้วกันนะครับ นี่คือสภาพความพร้อมของเราและจริงๆซาร่าด้วยแต่คล็อปเนี่ยน่าจะให้พักอยู่แล้วล่ะซาร่าเจ็บเล็กน้อยก็ไม่น่าจะมีส่วนร่วมในเกมนี้ ทีนี้11ตัวจริงที่ค่ายของทั้ง2ทีม นะครับทางเว็บไซต์ฮูสกอร์เนี่ยก็เชื่อว่าลิเวอร์พูล 4-3-3 แหละนะครับ เขาก็บอกว่าลิเวอร์พูลน่าจะเป็นอาริซงเฝ้าเสาโจโกเมสแบ็คขวามาติบคู่เซนเตอร์กับโกนาเต้แล้วก็แบ็คซ้ายเป็นโรเบิร์ตสัน3แดนกลางเนี่ยฟาบินโญโจนเกอิต้าแล้วก็3แนวรุกเนี่ยมินามิโนฟิมิโนโชต้านะครับ ทีนี้ผมก็ลองจัดในมุมของผมบ้าง นะ อาริซงเนี่ยเฝ้าเสาแน่นะอันนี้ถ้ามุมของผมนะ ส่วนคู่เซนเตอร์เนี่ยต้องดูว่ามีใครเล่นแบ็คขวาได้ไหมสมมุติว่าถ้ามิลเนอร์ฟิตทันมิลเนอร์จะได้เล่นแบ็คขวา หรือถ้ามิลเนอร์ไม่ทันเนี่ยต้องดูว่าคล็อปจะเลือกใช้เป็นคอนเนอร์แบดลี่ไหมผมเห็นสื่อหลายสำนักก็บอกว่าแบดลี่มีลุ้น ถ้าเป็นเช่นนั้นโกเมสจะขยับมาเล่นเซนเตอร์คู่กับโกนาเต้ทันทีแต่ถ้าไม่มีใครเล่นแบ็คขวาเลยหรือว่าคล็อปยังไม่ไว้ใจแบดลี่ โกเมสก็ต้องขยับไปแบ็คขวาแล้วก็มาติดยืนคู่เซนเตอร์กับโกนาเต้นะส่วนแบ็คซ้ายเนี่ยก็ต้องดูว่าเอ๊ะซิมิการ์เป็นยังไงฟิตพอเปล่าถ้าฟิตไม่พอก็ต้องเป็นโรเบอร์สัน ส่วน3แดนกลางนะครับนะ หลายสื่อก็เชื่อว่าเป็นฟาบินโญแต่บางสื่อก็มองว่าเฮนโดหรือว่ามอร์ตันก็มีลุ้นนะสำหรับกลางรับแต่ว่าตัวขนาบข้างเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นเกอิต้ากับโจนส่วนออกเลตเนี่ยโอ้โหไม่รู้ว่าจะ หายไปเลยหรือเปล่านะหรือจะมีลุ้นบ้างไหมออกเลตเชมเบอร์เลนเนี่ย ส่วน3แนวรุกครับก็เชื่อเหมือนกันเหมือนฮูสกอร์เลยว่าโชต้าฟิมิโนมินามิโนน่าจะเป็นเซตนี้แต่ว่า ก็ต้องไม่ลืมว่ามีโอริกี้อีกคนหนึ่งที่คอยรอสอดแทรกอาจจะเป็นโอริกี้แทนโชต้าก็ได้นะ เดี๋ยวมารอติดตามกันดูในค่ำคืนนี้นะครับ ก็เช่นเคยครับบอลเตะตี 1บอลจบประมาณตี 3ถ้าเกิดไม่ต่อเวลาไปยิงจุดโทษอะไรนะ ถ้าเกิดไม่เสมอในเวลานะ ก็เดี๋ยวมาไลฟ์สดครับหลังจบเกมประมาณหลังตี 3ก็ มาเจอกันนะบอลจบตี 3ไง ก็เจอกันนะฮะในช่องก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งรอไว้ได้เลยนะครับไลฟ์สดจะได้มาพูดคุยกันทีนี้มาดูกันที่เรื่องอื่นๆกันเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวอย่างที่เราทราบกันวันที่10เมษายนเนี่ยเป็นแมตช์สำคัญลิเวอร์พูลบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมเนี่ย มีการ confirm อย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าเกมนี้ถือว่าถูกจัดให้อยู่ในหมวดหมู่ของเกมที่มีความเสี่ยงสูง โดยฝ่ายจัดที่เขาเรียกว่า Local Safety Advisory Group นะครับหรือว่าฝ่ายที่เขาดูแลเรื่องความปลอดภัย ในท้องถิ่นนั่นแหละ เขาวิเคราะห์ออกมาแล้วว่าเกมนี้มีความเสี่ยงสูงนั่นทำให้ ตั๋วดูบอลนะครับในเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูล จะถูกลดจำนวนลงส่วนหนึ่งเล็กน้อย ซึ่งนั่นทำให้นะครับ ในส่วนของตั๋วบอลเกมเยือนเนี่ยทีมเยือนเนี่ย ตั๋วของแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยจะถูกลดลงเหลือเพียงแค่ 2,880 ใบ ก็ต้องฝากความหวังไว้ที่ 2,880 ใบนี้ด้วยว่าพวกคุณคือทหารกล้าส่วนน้อยที่บุกไปที่เอติฮัดแต่พวกคุณสามารถเป็นพลังงานให้กับ นักเตะลิเวอร์พูลได้ นะแล้วก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับแฟนบอลลิเวอร์พูลเกมเยือนก็คือพวกแฟนบอลพันธุ์แท้อยู่แล้ว นะ ก็ รอติดตามกันนะครับ มากันที่เรื่องราวของ ออริยองชูอาเมนี่นะครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งพรสวรรค์สูงวัย 22 ปีของโมนาโกแล้วก็ทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่ด้วยนะครับติดชุดใหญ่ไปแล้วนะ ก็ มีรายงานนะครับจากสื่อในประเทศสเปนนะครับเป็นสื่อกระบอกเสียงของเรอัลมาดริดนะครับนั่นก็คือมาก้าโดยนักข่าวที่ชื่อว่าโจเซ่เฟลิกซ์ดิอาสนะครับ โจเซ่เฟลิกซ์ดิอาสเนี่ยของมาก้าเนี่ยเขาก็รายงานนะครับว่าตอนนี้ในมุมของเรอัลมาดริดนะมาดริดเคยสนใจชูอาเมนี่จริงๆนะ แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้โฟกัสของเรอัลมาดริด ไม่ได้มุ่งเน้นมาที่ชูอาเมนี่สักเท่าไหร่นัก มาดริดกำลังพุ่งเป้าหลักๆเลยนะครับไปที่การปิดดีลคิลิอันเอ็มบัปเป้ ขณะที่ตัวนักเตะนะครับชูอาเมนี่เนี่ยเหมือนตอนนี้เขาเองก็ มีเป้าหมายในใจเหมือนกันนั่นก็คืออยากย้ายไปในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมากกว่ามาลาลิก้าสเปน ซึ่ง2ทีมที่ มาก้าบอกนะครับว่า จากพรีเมียร์ลีกที่สนใจแบบจริงจังนะครับนั่นก็คือลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ค่าตัวของ ชูอาเมนี่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ50ล้านโดยประมาณนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเราลองมานั่งวิเคราะห์กันต่อว่าแล้วถ้าสมมตินะถ้าลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจจริงๆ ซึ่งดูแล้วสนใจจริงๆทั้งคู่นะเพราะว่าเคยมีข่าวจากทั้งเดวิดออนสตีนฟาบริซิโอโรมาโน่ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าลิเวอร์พูลสนใจไอ้เจ้าหนูชูอาเมนี่นี่จริงๆรวมไปถึงแมนยูก็ เป้าหมายหลักๆคือตามหากองกลางตัวรับในช่วงซัมเมอร์เช่นกัน ถามว่าสมมุติว่านักเตะจะเลือกใครสักคนเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียนะ ไปแมนยูเนี่ยข้อดีคือคุณการันตีตัวจริงแล้วก็ กลางรับเนี่ยคือตำแหน่งที่แมนยูต้องการสุดๆเลยในช่วงซัมเมอร์นี้แบบต้องการมากๆแต่ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยคือมันมีฟาบินโญ่อยู่แล้วไงเพียงแต่ว่า ชูอาเมนี่เนี่ยเป็นกลางรับใช่ไหมถ้าซื้อมาเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถเลือกสลับใช้งานระหว่างฟาบินโญ่กับชูอาเมนี่ได้ดียิ่งขึ้น แต่เพียงแต่ว่าถ้าชูอาเมนี่มาเนี่ย มันยังไม่การันตีตัวจริงไง เพราะฟาบินโญ่เป็นกลางรับตัวจริงของเราอยู่แล้ว นั่นแหละครับ นะแต่ลิเวอร์พูลสนใจแน่ๆแล้วก็ด้วยอายุที่น้อยเนี่ยเชื่อว่าเขาน่าจะเล่นได้มากกว่าแค่กลางรับแต่ว่าจริงๆกลางรับอ่ะเป็นตำแหน่งที่เขาถนัดแล้วก็แจ้งเกิดที่สุด อันนี้ก็เรียนให้ทราบกันประมาณนี้นะครับแล้วก็ The Anfield Talk เนี่ย The Anfield Talk เนี่ยก็ Twitter เจ้านี้ เขาก็แสดงความเห็นด้วยว่าจากการที่เราเป็นข่าวมาโดยตลอดมิดฟิลด์ ไม่ว่าจะเป็นชูอาเมนี่เบลลิงแฮมหรือว่าจะเป็นกาบีก็ตามนะครับ แต่ละคนล้วนมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือเป็นกองกลางเลือดใหม่สายพันธุ์ใหม่ ซึ่งในซัมเมอร์นี้ กองกลางเราอายุเยอะกันจะอายุเยอะกันแทบทุกคนเลยเฮนโดก็จะ31 32มิลเนอร์ก็จะ36ซึ่งไม่รู้นะว่ามิลเนอร์ต่อสัญญาไหมอาจจะต่อหรือไม่ต่อก็ได้เราต้องติดตามกันต่อส่วนเตียโก้ก็30 31เหมือนกัน มันมีนักเตะอายุเยอะหลายคนแล้ว ดังนั้นคนที่เอาเข้ามาใหม่เนี่ยมันคือการ reboot ช่วงอายุของกองกลางครับมันต้องซื้อเลือดใหม่แล้วครับมันจะไปซื้อพวกอายุเยอะๆเนี่ยอันนี้ไม่ make sense แล้วสำหรับกองกลาง เพราะเดี๋ยวเราต้องมาดูด้วยว่าเกอิต้ากับออกเลตแชมเบอร์เลนสัญญาจะเหลือคนละปีจะมีใครโดนขายออกไปด้วยหรือไม่ นี่แหละครับสำหรับแดนกลางที่เราต้องพยายาม reboot นะฮะ มาดูกันที่ ข่าวอื่นกันต่อนะครับ ราฟินญาครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยนะครับก็ให้สัมภาษณ์นะครับในรายการของ ช่องของริโอ เฟอร์ดินานด์นะครับริโอ เฟอร์ดินานด์ Presents Five นะครับ ก็จะมีเนี่ยพิธีกร2คนนี้นะคนดังแหละแล้วก็มี ริโอ เฟอร์ดินานด์แล้วก็มีฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับก็ออกมาพูดถึงหัวข้อหลายเรื่องมากๆหนึ่งในหัวข้อที่พูดถึงคือราฟินญานะตัวของ โรมาโน่เนี่ยเปิดเผยข้อมูลนะครับในรายการดังกล่าวเลยว่า ลิเวอร์พูลบาร์ซ่าแล้วก็เชลซีเนี่ย3ทีมนี้เนี่ยจับตาดูสถานการณ์ของราฟินญาอย่างใกล้ชิดเลย และหากราฟินญาตกชั้นเนี่ยจะมีค่าฉีกสัญญา อยู่ในราคาที่ดีมากๆคือ25ล้านปอนด์ เอเย่นของราฟินญาเนี่ยคือเดโก้อดีตแข้งบาร์ซ่านะครับจึงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับบาร์ซ่าด้วยส่วนเชลซีเองเมื่อเดือนที่แล้วเพิ่งติดต่อกับเดโก้อย่างจริงจัง แล้วก็เป็นหนึ่งในตัวเต็งเลยที่จะได้ตัวแต่ว่าตอนนี้เชลซีดีลต้องหยุดชะงักไปเพราะว่าเรื่องของสถานการณ์เจ้าของใหม่ยังไม่ชัวร์ว่าจะได้ใครเข้ามาแล้วคนที่เข้ามาจะยังเดินหน้าดีลนี้ต่อไหมมันต้องรอดูติดตามกันนะส่วนลิเวอร์พูลเอง พอสบโอกาสตรงนี้ว่าถ้าเกิดลีดถ้าสมมุติลีดตกชั้น25ล้านเนี่ยลิเวอร์พูลมองว่าเป็นราคาที่ดีมากๆนะ ซึ่งแต่ถ้าดูจากสถานการณ์ตารางคะแนนปัจจุบันผมไปดูมาแล้ว ผมว่าลีดน่าจะรอดได้ ลีดน่าจะรอดได้เพราะแต้มยังนำอันดับ18อยู่พอสมควรแล้วก็ คิดว่าไม่น่ามีปัญหานะ แต่ถ้าเกิดจับพลัดจับผลูตกชั้นขึ้นมา ผมลองคิดเล่นๆนะ ถ้าตกชั้นขึ้นมาราคา25ล้าน มันจะน่าสนใจแค่ไหนสำหรับ ผู้เล่นอย่างราฟินญาซึ่งริโอ เฟอร์ดินานด์พูดในอันนี้ด้วยนะครับหลังจากโรมาโน่รายงานข่าวเสร็จอ่ะพิธีกรก็ชงถามถึง ริโอ เฟอร์ดินานด์ว่าไอ้คิดยังไงกับ ดีลนี้นะ เฟอร์ดินานด์บอกว่า ราฟินญาเป็นนักเตะที่ดีมากๆและเชื่อว่าถ้าย้ายไปทีมอื่นที่ใหญ่กว่าลีดยูไนเต็ด ก็คือย้ายมาทีมใหญ่ น่าจะทำให้ ตัวของราฟินญาเก่งไปกว่านี้อีกคือถ้าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันดีกว่านี้ราฟินญาจะดีกว่านี้อีก แล้วก็ด้วยราคา25ล้านถ้าเกิดตกชั้นและเป็นราคานี้จริงริโอ เฟอร์ดินานด์บอกว่าเป็นราคาที่โคตรดีมากๆก็ประมาณนี้ฮะ ในรายการเดียวกันเลยครับเมื่อสักครู่นี้ที่แบบมีริโอมีเฟอร์ดินานด์นะครับ แล้วก็ <laughs> ก็คนเดียวกันนี่หว่าแล้วก็มีฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ย โรมาโน่ก็พูดถึงเรื่องของซาร่าด้วยนะครับอัปเดตในรายการให้ฟังว่า ตอนนี้เนี่ย ลิเวอร์พูลที่ยื่นข้อเสนอเข้าไปให้กับซาร่าเนี่ย ค่าเหนื่อยก็เป็นระดับที่ best paid player in the team ก็คือ จะเป็นค่าเหนื่อยที่แพงที่สุดในทีมแน่ๆแต่ยังไม่ใช่ค่าเหนื่อยในระดับที่ว่าบ้าคลั่ง นะซึ่งโมซาร่ายอมรับเรื่องนี้ไม่ได้ เพราะโมซาร่ามองว่าในสโมสรอื่นๆมีนักเตะบางคนที่เป็นนักเตะธรรมดา แต่กลับได้รับค่าเหนื่อยในระดับบ้าคลั่ง ซึ่งโดยส่วนตัวของผมอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวละนะโรมาโน่บอกโดยส่วนตัวของผมเนี่ย I'm not sure he will extend นะครับผมไม่ชัวร์ว่าเขาจะต่อสัญญากับลิเวอร์พูลไหม อย่างที่บอกครับว่า 70-80% ตอนนี้ ให้เราทำใจไว้นิดนึงเหมือนกันว่า 70-80% ซาร่าไม่น่าที่จะต่อสัญญากับลิเวอร์พูลแล้ว แต่ถ้าคนจะหวังคดีพลิก 20% แล้วกันอาจจะมีคดีพลิกก็ได้ แต่เบื้องต้นอะ มองไม่เห็นภาพว่าจะเจรจาหาตรงกลางกันยังไงในเมื่อซาร่า มีจุดยืนแบบนี้ว่า ต้องการเท่านี้เท่านั้น ต้องการเงินระดับบ้าคลั่งเท่านั้นถึงจะแสดงให้เห็นว่าเนี่ย มันเหมาะสมกับตัวเขาแต่ในขณะที่ลิเวอร์พูลก็บอกว่าจ่ายได้เท่านี้นี่คือค่าเหนื่อยที่มอบให้มันดีที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรลิเวอร์พูลแล้ว แต่เราไม่สามารถให้บ้าคลั่งได้เพราะเราไม่อยากพังเพดานค่าเหนื่อย เราไม่อยากให้โครงสร้างของเราพัง แล้วก็มันจะเกิดปัญหาในระยะยาวมันก็คือการมองต่างมุมนั่นเองนะครับก็ ติดตามกันต่อฮะเรื่องนี้มันก็ยังคงยืดเยื้อครับ แต่ทิศทางค่อนข้างชัดเจนว่าโอกาสต่อสัญญาน้อยลงเรื่อยๆในแต่ละวันในแต่ละวัน มาดูกันที่ข่าวของเบนโด๊กกันบ้างนะครับ นะ เบนโด๊กเนี่ยก็มีข่าวกับเรามาสักหลายวันแล้ว ก่อนหน้านี้เจมส์เพียสนะครับนักข่าวแห่ง Athletic UK ก็บอกนะครับว่าลิเวอร์พูลใกล้คว้าล่าสุดนี้มีอัปเดตจากทาง Daily Mail นะครับสำหรับ ตัวรุก ดาวรุ่งพรสวรรค์ของเซลติกเนี่ย Daily Mail บอกว่าลิเวอร์พูลจ่อคว้าเบนโด๊ก ในราคาที่เป็นค่าชดเชย ลิเวอร์พูลพร้อมจ่ายค่าชดเชยอยู่ที่ประมาณ 150,000 ปอนด์ ถูกมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเท่านี้ นี่ครับ in compensation นะครับ 150,000 เท่านั้น แล้วก็เป็นการรายงานตรงกันไง Daily Mail ก็ยืนยันว่าลิเวอร์พูลใกล้คว้าจริงๆในขณะที่ผมแอบไปดูใน Echo Echo ก็บอกใกล้คว้าเช่นกัน นะครับเจอร์เก้นคล็อปต้องการที่จะเสริมแกร่งให้กับ Academy ของเรามีดาวรุ่งพรสวรรค์เข้ามาอีกคนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมาปั้นอีกทีหนึ่ง เบนโด๊กเนี่ยถือว่ามีพรสวรรค์สูงแล้วก็เล่นได้หลากหลายตำแหน่งปีกเล่นได้2ฝั่ง playmaker หมายเลข10เล่นได้ วิงแบ็กก็เล่นได้ นะน่าจับตาเลยดูเลยทีเดียวแล้วก็ มันน่าสนใจตรงที่ ทีมที่สนใจก่อนนั้นมีทั้งบาเยิร์นมิวนิกทั้งแมนซิตี้นะแต่ว่าลิเวอร์พูลกำลังจะเป็นฝ่ายชนะ2ทีมนั้นในการคว้าตัวเข้า Academy นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ ยังมีสีสันแล้วก็ข่าวอื่นๆมาฝากเพิ่มเติมนะครับซึ่งก็สนับสนุนโดยนะครับช่วงนี้รถยนต์ ซูซูกิ นะครับ ซูเปอร์เซอร์ไพรส์ ดีล นะครับโปรโมชั่นดีๆที่เหมือนกับมอเตอร์โชว์นะครับถึงวันที่30เมษายนนี้เท่านั้นให้เลือกเลยนะครับระหว่างโปรช่วยผ่อนสูงสุด10เดือนหรือขับฟรี120วันหรือรับส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่ง 50,000 บาทสูงสุดเลยนะครับแล้วก็ถ้าออกเป็นรุ่น CS หรือว่า Swift นะครับ2รุ่นนี้จะได้บัตรเติมน้ำมันเพิ่มอีก 3,000 บาทด้วยสนใจนะครับไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand ได้เลยนะครับอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วยนะฮะ รวมไปถึงเรียลแฟนนะอย่าลืมใครที่ต้องการไปทัวร์ดูบอลที่ประเทศอังกฤษกับทางเรียลแฟนนะครับนัดสุดท้ายลิเวอร์พูลเจอกับวูล์ฟแฮมป์ตันนะ 18-25 พฤษภาคมนี้รีบเลยนะครับไปที่แอดไลน์เบอร์โทรด้านมุมขวามือเห็นไหมฮะด้านล่างเห็นไหม อันนั้นช่องทางการติดต่อไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าจับจองพื้นที่ได้เลยนะครับ มาดูกันที่อลิซงเบเกอร์นะครับ ก็มีบทสัมภาษณ์ Exclusive นะครับ กับทาง The Guardian สื่อดังของประเทศอังกฤษโดยแอนดี้ฮันเตอร์นักข่าวสายหงแดงนะ ก็ สัมภาษณ์หลายเรื่องแต่หนึ่งในเรื่องที่สำคัญและผมมองว่า เป็นสีสันดีนั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับ สไตล์การเล่นของเขาสิ่งที่เขาพยายามพัฒนาอลิซงเบเกอร์บอกว่าผมไม่ชอบเซฟแบบฮอลลีวูด เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังอลิซงเบเกอร์บอกว่าสิ่งที่ผมกำลังพัฒนาปรับปรุงมาตลอดเนี่ย ในอาชีพของผมเนี่ยคือเรื่องของการพยายามทำให้ตัวเองพลาดให้น้อยที่สุด คุณจะเห็นว่าผมจะเน้นเรื่องนี้เป็นพิเศษ ผมเป็นโกแบบนั้นแหละ สไตล์ของผมเนี่ย คือการเซฟแบบพยายามให้ทุกอย่างมันเรียบง่ายที่สุด ไม่ใช่เน้นการเซฟแบบโอ้โหเซฟโชว์กล้องท่าสวยอะไรแบบเนี้ยผมไม่ชอบแบบฮอลลีวูดเซฟ นะไอ้คำว่าฮอลลีวูดเซฟคือเซฟแล้วผ่านกล้องแล้วมันสวยอ่ะบินเซฟอ่ะอะไรแบบเนี้ย นะ ผมเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการยืนตำแหน่งเพราะว่าถ้าผมยืนตำแหน่งดี บอลมันจะมาตรงตัวผมอ่ะ ผมจะไม่ต้องบินผมจะยืนตำแหน่งให้ดีที่สุดและถ้าเกิดว่าบอลมันไปด้านข้างหน่อยผมถึงจะพุ่ง ผมจะพยายามพัฒนาการเล่นบอลด้วยเท้าด้วยเพราะว่าผมเนี่ยจะรอเซนเตอร์แบ็กให้ฉีกออกด้านข้างผมพยายามเล่นเสี่ยงตรงนี้เพื่อที่จะออกบอลให้เพื่อนๆ หรือบางทีถ้าฟูลแบ็กหาตำแหน่งให้ผมก็จะโยนบอลให้ฟูลแบ็ก นะครับ ตรงนี้เนี่ยเมื่อวานนี้ผมโพสต์ในเพจด้วยนะครับหลายคนก็บอกมานั่งสังเกตเหมือนกันว่า พออ่านบทสัมภาษณ์ของ พ่อหมีอันนี้แล้วเนี่ยทำให้ย้อนนึกดูนะว่า เราจะไม่ค่อยได้เห็นพ่อหมีอลิซงเบเกอร์ บินเซฟแบบ เคยเห็นไหมแบบพวกโกหลายๆคนเขาจะบินเซฟท่าสวยๆอ่ะโอ้โหบินแบบ ตะปบอะไรเงี้ยบินแบบบินเป็น เสือดาวเลยอะไรเงี้ยแต่อลิซงเบเกอร์ส่วนใหญ่เวลาลูกเซฟ เขาจะอยู่ในวิสัยที่แบบเซฟติดมือเซฟอยู่เซฟไม่ยากอะไรแบบเนี้ยหรืออยู่ในตำแหน่งที่ไม่ต้องเซฟแบบบินเวอร์วังอลังการ เพิ่งสังเกตว่านั่นเป็นเพราะว่า เขาพยายามเน้นเรื่องของการยืนตำแหน่งเป็นโกสายยืนตำแหน่ง นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงคือ ถ้าเขาจะเด่นสุดๆเลยมันจะเป็นเรื่องของการออกมามากกว่าออกมาดวล 1-1 เลยออกมาตัดออกมาเซฟออกมาคว้าออกจากขาดวล 1-1 อันนี้คือสิ่งที่เขาทำได้อย่างสุดยอดแล้วสถิติที่ผมเคยเปิดให้ดูหลายต่อหลายครั้งเขาคืออันดับหนึ่งของลีกในเรื่องของการออกมาดวล1-1นะ ออกมาดวล1-1กับคู่ต่อสู้อันดับหนึ่งของลีก นะครับ โอเคเกี่ยวกับเรื่องฟานไดค์บ้างนะครับโอลิวัสกินเนี่ยก็ชมครับว่าฟานไดค์คือผู้เล่นที่ผมเจอด้วยแล้ว ยากที่สุดดีที่สุดแล้วก็แบบแข็งแกร่งที่สุดเลย ผมพูดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะเขาบอกงี้ ฟานไดค์เนี่ยทั้งเร็วทั้งแข็ง แล้วเขาทำให้ตัวเองเนี่ยมีพื้นที่มากพอแล้วตัวเขาเนี่ย มักจะไม่ค่อยโดนใครแบบเลี้ยงกระชากผ่านแบบดื้อๆไม่มีฟานไดค์ไม่มีเรื่องแบบนั้นนะฮะ เขาทำให้คู่ต่อสู้อ่ะ แม้กระทั่งคู่ต่อสู้ได้บอลเนี่ยก็ไม่อยากที่จะไปดวลกับฟานไดค์ด้วยอันนี้คือสิ่งที่โอลีวัตกินเขาก็ชื่นชมเลยนะฮะวัตกินเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ อยู่ในเรดาร์อยู่ใน สายตาของทีมงานลิเวอร์พูลเหมือนกันนะเป็นกองหน้าที่มีความปราดเปรียวรวดเร็ว ก็ จับตาดูเหมือนกันครับสำหรับคนนี้แล้วก็ยิ่งมาพูดชมฟานไดค์เนี่ย อาจจะอยากมาเล่นไหมล่ะอยากมาเล่นกันที่นี่ไหมล่ะแต่ คำถามนี้ต้องย้อนถามไปที่ทีมงานลิเวอร์พูลด้วยว่ามองว่าวัสกินเป็นเป้าหมายอันดับเท่าไหร่มากกว่าเรายังไม่ทราบตรงนั้น มาดูกันที่สถิติการ pressing นะครับ distance นะครับขออภัยสถิติเกี่ยวกับการวิ่งระยะวิ่งในแต่ละนัดค่าเฉลี่ยนะแล้วก็ sprint อันที่2เห็นคำว่า sprint ไหมนั่นคือการ วิ่งเต็มแรงนับเป็นจำนวนครั้งต่อเกม ฟิมิโน่ครับมีจำนวนการ sprint เนี่ย 20.4 ครั้งต่อเกม แต่ถ้านับในเรื่องของ distance หรือว่าระยะวิ่งเนี่ย เฉลี่ยต่อเกมนะครับ 11.7 กิโลเมตร เป็นอันดับ1เทียบเท่ากับเอดินสันคาวานี่เห็นไหมเป็นสายวิ่ง โอ้ทำงานหนักมากส่วนโชต้าก็วิ่งเป็นอันดับ5ของลีกนะสำหรับวัดกันใน ตำแหน่งตัวรุกหรือว่ากองหน้า 10.0 10.8 กิโลเมตรนะก็ถือว่าโชต้าก็เป็นตัวที่ทำงานหนักเช่นกัน แล้วก็ถ้ารวมถึงค่า sprint เนี่ยโชต้าก็อยู่ที่18ก็ไม่เบาเหมือนกันนะเรียกได้ว่านักเตะของลิเวอร์พูลเนี่ย โดยเฉพาะตำแหน่งกองหน้า2คนนี้ก็เวลาได้ลงก็ทำงานหนักอยู่เสมอ นะครับทิ้งท้ายกันที่โอ๊กลี่ แคนโนเนียนะครับกองหน้าดาวรุ่ง U18 ปีที่ผมเคยนำเสนออยู่ 2-3 ครั้งแล้ว ล่าสุดนี้เมื่อวานนี้ก็ยิงใส่ ดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับเสมอ 1-1 ทำให้ทีมตามตีเสมอได้ ในทีม U18 นะ แต่สิ่งที่อยากจะบอกก็คือนี่คือลูกที่32ในทุกรายการแล้วครับโอ้โหปีนี้กดไป32ดอกแล้ว นะ ลุ้นดูฮะในช่วงซัมเมอร์ในคอนโดเนียจะถูกหนีบมาประเทศไทยด้วยหรือเปล่า เรามีแดงเดือดใช่ปะล่ะ อุ่นเครื่องแล้วก็มาแถบเอเชียมาเตะแถวมาเลเซียด้วย ดูซิว่าไอ้เจ้าหนูนี่ ถ้าทีมงานเรามองว่าเฮ้ยหน้าหนีบมาด้วยเราอาจจะได้เห็นฝีเท้านะ คอนโดเนียเนี่ย แคนโนเนียเนี่ยเป็นกองหน้าดาวรุ่งที่ยิงกระจายจริงๆในทีม U18 นะครับอ่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่กันหน้าสวัสดีครับ